안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ chiquita กับ Netizen Choice นั่นเอง ที่ได้ออกมาพูดถึงเขียนบทความนะครับเกี่ยวกับน้องแคนนี่ chiquita มักเน่จาก Baby Monster โดยทาง Netizen Choice เนี่ยก็ได้เขียนบทความนะครับพูดถึง chiquita แล้วก็รายได้นั่นเอง โดยได้บอกเอาไว้ประมาณว่า chiquita นั้นในปี 2024 คาดว่าจะมีรายได้แล้วประมาณถึง 6 ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับพูดถึงรายได้ของ chiquita ในปี 2024 นี้ ซึ่งรายได้เหล่านี้เนี่ยก็มีการวิเคราะห์ออกมาจากยอดขายอัลบั้มนะครับของ Baby Monster ตั้งแต่เปิดตัวจนถึงในตอนนี้ที่ขายไปแล้วเนี่ยประมาณ 47 รอบกันเลย และก็ยังบอกว่าอัลบั้มเหล่านี้เนี่ยขายได้มากที่สุดในบรรดา member ทั้งหมด และยังมีข้อตกลงกับทางแบรนด์ หรือว่าการเซ็นสัญญากับแบรนด์อื่นๆ ที่กำลังดีลแล้วก็ทำงานร่วมกันกับ Baby Monster อยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Adidas หรือว่าจะเป็น CNP Pepsi เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ราคาขายบัตรแฟนมีตที่เด็กๆเบมอนเนี่ยเขาไปเจอแฟนๆมารวมไปถึงสินค้าต่างๆของ Baby Monster ด้วยรายได้จาก YouTube อีกมากมาย และตามช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปออกวาไรตี้ไปออกรายการนั้นรายการนี้ ซึ่งเขาก็ได้เอายอดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็บอกว่ารายได้ของ chiquita ในปี 2024 นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งจำนวนเงิน 6 ล้านเหรียญสหรัฐนี้นะครับถ้าแปลเป็นเงินไทยหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 215 ล้านประมาณนั้นนะครับ ตีกลมๆก็คือประมาณนี้อาจจะมากไปกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเขาวิเคราะห์มาเนี่ยยังไม่ครบ 1 ปี 2024 แบบเต็มตัวเต็มรูปแบบเลย โอ้โห อายุน้อย 200 ล้านไปแล้วสำหรับ chiquita แฟนๆก็บอกว่าทางสื่อเนี่ยเขาก็เลิศเนาะวิเคราะห์ออกมาได้ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่การประเมินการประมาณการเท่านั้นนะครับทุกคนอาจจะได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำหรือยังไง แต่ที่แน่ๆ chiquita และก็เด็กๆ Baby Monster เนี่ยทำงานกันเยอะมาก ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ไม่ว่าจะกี่บาทกี่สตางค์กี่เท่าไหร่เนี่ยก็คุ้มค่าแล้วก็สมควรแก่การได้รับแล้วนะครับ เพราะว่ากว่าที่จะถึงจุดนี้ได้มันไม่ง่ายเลยจริงๆ เรื่องนี้ทุกคนคิดยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ และก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่เราจะพูดถึงกันก็คือเป็นเรื่องของ Baby Monster กับเรื่องหัวหน้าวงนั่นเอง ในรายการข่าวของเบมอนเนี่ยถึงแม้จะตลกโบ๊ะบ้าแต่ว่าเขาก็แทรกความรู้เกี่ยวกับวงเข้าไป โดยได้บอกเอาไว้นะครับว่าวงของเรานั้นตอนนี้ยังไม่มี leader ยังไม่มีหัวหน้าวง เพราะทุกคนนั้นมีความเป็นผู้นำในตัวของตัวเองกันสูงมากๆ และมันจะดีที่สุดเมื่อทุกคนนั้นทำหน้าที่ด้วยกันอย่างเต็มที่และทำหน้าที่ด้วยใจที่เป็นผู้นำวงจะส่องแสงเปล่งประกายออกมาได้มากที่สุด ดังนั้นในตอนนี้ Baby Monster ยังไม่มี leader อย่างเป็นทางการ และก็จะเป็นทุกคนที่เป็นผู้นำไปพร้อมๆกันจับมือกันปังไปด้วยกันนั่นเอง ก็เป็นการบอกให้กับทุกคนที่ส่งคำถามหรือว่ามักจะแบบใครเป็น leader ทำไมพี่ใหญ่ลูกะไม่เป็น leader ทำไมคนนั้นคนนี้ดูมีวุฒิความเป็นผู้นำแต่ไม่ได้เป็น leader Baby Monster ไม่มี leader นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.